One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายกันวันจันทร์อาทิตย์ใหม่จิตใจเบิกบาน มีแรงสู้งานสู้การกันต่อไปนะคะ สำหรับโตโต้เองก็ เพิ่งได้พักผ่อนเมื่อวานนี้เองค่ะ กลับมาจากเที่ยวนะคะทริปที่ไปประเทศสเปนตอนใต้เมื่อกี้ก็ไป9วันเลยทีเดียวนะคะ ก็ได้เห็นหลากหลายสถานที่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยเมืองใหญ่ๆแต่ละที่ แหล่งท่องเที่ยวก็สวยงามแตกต่างกันไปนะคะภูมิประเทศก็สวยมีสลับภูเขาเหล่ากาด้วย คลิปต่างๆก็ยังไม่ได้ตัดให้ทุกคนได้ชมกันหลากหลายที่นะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะพอดีเดินทางกลับมาพักที่บ้านวันเดียวเหนื่อยเหมือนกันค่ะก็ไปบ้านแม่ย่าต่อบ้านญาติพี่น้องต่อไปพักที่นู่นอีก2วันค่ะเพิ่งได้กลับมาบ้านเมื่อวานนี้เองนะคะวันนี้ก็ทำความสะอาดบ้านเพิ่งเสร็จไปตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วได้กลับมาใส่เสื้อแขนยาวอีกแล้วนะคะ อากาศเช้านี้ก็ 14-15 องศาช่วงบ่ายไปก็ไม่ถึง 20 ค่ะสำหรับทางฮอลแลนด์ก็ส่วนมากก็ฝนตกปล่อยๆฟ้ามืดฟ้ามัวกลับมาหนาวนิดๆอีกแล้ว ฤดูนี้แหละค่ะโตโต้ก็เบื่อเหมือนกันนะครับฝั่งทางฮอลแลนด์มาหาเสื้อผ้าใส่ยากถ้าใส่หนาไปก็จะร้อนถ้าใส่น้อยไปก็จะหนาวก็เลยได้คลุมนิดนึงรอลุ้นไปกับอากาศ ช่วงที่ไปเที่ยวนะคะที่สเปนก็อากาศ 34-36 องศาเลยทีเดียวแดดแจ๊ดเท่ากับทางบ้านเรา 40 องศาก็ว่าได้นะเหมือนทางเมืองไทยเลยครับเพราะว่า ดวงอาทิตย์ทางยุโรปมัน จ่อโลกมากนะคะยิ่งเดินไปเที่ยวเมืองไหนยิ่งห่วงทั้งห่วงพ่อใหญ่ด้วยกลัวแกเป็นลมแดดด้วยอะไรด้วยนะคะเพราะฟ้ามันโล่งมากแทบไม่มีไอ้ก้อนเมฆเลยแต่ละวันนะคะ สรุปแล้วก็เราก็ได้เที่ยว 8 วันเต็มๆนะคะเพราะวันแรกเป็นวันเดินทางไป กว่าจะออกจากบ้านไปก็ตื่นเช้าวันนั้นตื่น 5:30กัน อาบน้ำแต่งตัวกันไปไปรถไฟรอบ 9 โมงเช้าบินรอบบ่าย 2 โมงก็ว่าได้นะคะไปถึงสนามบินก่อน 3 ชั่วโมงนะคะสนามบินใหญ่ชิโพแอร์พอร์ตอัมสเตอร์ดัมนะคะพอวันที่ไปก็ทั้งวี่ทั้งวันนะคะไปลงที่นู่นแล้วก็ไปรวมพลกันที่สนามบินที่มาลากานะคะตอนใต้สเปน พอไปรวมกันเสร็จโชคดีว่ากรุ๊ปทัวร์นี้ เราไปแบบกรุ๊ปนะคะพ่อใหญ่ซื้อแบบกรุ๊ปทัวร์นะคะตั๋วทัวร์ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับมันจะมีแพ็กเกจ8วัน9วัน10วันแล้วแต่เราจะเลือกแต่เที่ยวนี้ถือว่าเป็น ทัวร์ที่แพงขึ้นมาอีกนิดนึงอยู่พ่อใหญ่แกอยากได้ความสะดวกและรอบนี้โตโต้ไปเป็นรอบที่5ที่6แล้วนะคะแต่ก็หลากหลายบริษัทของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นี่แหละค่ะ รอบนี้ก็เลยแกก็เลยอยากได้โรงแรมที่ดีขึ้นอาหารการกินที่ โอเคขึ้นพักผ่อนได้สบายขึ้นแกก็เลยจอง แทบจะมีแต่โรงแรมระดับ4ดาวก็ว่าได้นะคะมี3ดาวอยู่วันเดียวนะคะสรุปแล้วไปเที่ยวนี้ก็ พัก5โรงแรมค่ะ การที่เราเปลี่ยนโรงแรมบ่อยๆก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะเพราะว่าสมองเรานะคะ เปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยเตียงใหม่อะไรใหม่สถานที่ใหม่บางครั้ง แต่มันก็มีความตื่นเต้นในหัวตลอดเวลานะคะแล้วก็นาฬิกาปลุกก็จะจูนเข้าไปในหัวโตโต้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ แล้วก็เราก็รอฟังไกด์ฟังอะไรไปแต่กรุ๊ปทัวร์นี้ถือว่าไม่ใหญ่นะคะ18คนเท่านั้นเองก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ รถทัวร์รถบัสมารับก็ใหม่นะคะรวมพลกันที่สนามบินมาลากาแล้วก็จะมีไกด์รออยู่ทางออกนะคะหัวหน้ากลุ่มก็ว่าได้นะคะก็จะรวมกันแล้วก็จับไม้จับมือทักทายกันมีสาวเอเชียนางเดียวเฉพาะโตโต้นะคะก็ฉีกยิ้มตามไปก่อนนะคะเราเป็นสาวไทยนะคะ ก็ขึ้นรถทัวร์กว่าจะไปถึงโรงแรมแรกนะคะในวันนั้นก็ไม่ได้เที่ยวก็ว่าได้เสียไป1วันแล้วนะคะกว่าจะไปถึงโรงแรมแรกก็เกือบ3 ทุ่มเลยทีเดียวก็ถึงปุ๊บก็เข้าสู่ร้านอาหารกินข้าวกินอะไรกันเสร็จเลยแล้วก็ฟังไกด์ ถ้าเราไปเป็นกรุ๊ปทัวร์เราก็ต้องตื่นตัวตลอดนะคะถ้าเราอยากจะเห็นหลากหลายสถานที่นะคะไกด์เขาก็จะบอกว่าเวลากินเช้ากินข้าวเช้ากี่โมง กินข้าวเย็นกี่โมงพรุ่งนี้เราจะขึ้นรถทัวร์กี่โมงถ้าไปเที่ยวเมืองไกลหน่อยก็ต้องขึ้น แต่เช้าหน่อยบางโรงแรมเราก็พักแค่คืนเดียวบางโรงแรมเราก็พัก2 คืนนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าโรงแรมที่พักคืนเดียวเราก็จะเตรียมเสื้อผ้าออกมานะครับว่าพอไว้ใส่แค่วันเดียวนะคะแล้วก็ เก็บกระเป๋าเก็บอะไรเรียบร้อยนะคะ ถ้าพักคืนเดียวส่วนมากก็จะแวะเที่ยวกลางทางระหว่างที่จะไปโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งเขาก็จะจอดให้เที่ยวในเมืองนั้นทั้งเมืองหรือว่าสองเมืองก็ว่าได้นะคะ แต่ถ้าช่วงเที่ยงเขาก็จะปล่อยเราเป็นอิสระแต่โตโต้เองก็ไม่ค่อยได้ไปฟังไกด์กับพ่อใหญ่นะคะตามสถานที่ใหญ่ๆโบสถ์เก่าแก่พระราชวังเก่าแก่ส่วนมากก็จะฟังอยู่แป๊บเดียวนะคะแต่ก็จะมีหูฟังแต่เราก็คอยชะเง้อชะแงมองว่ากลุ่มของเราถึงไหนเพราะว่าเป็น บางสถานที่ใหญ่ๆสวยๆจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะเราก็คอยดูแต่ก็บอกพ่อใหญ่ว่าเธอก็เดินตามกลุ่มไปเถอะโตโต้เองก็จะหาถ่ายรูปถ่ายคลิปวนไปนะคะถ้าใครอยากดูรูปถ่ายอะไรบ้างก็จะมีลงในเพจด้วยนะคะเพจไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ค่ะส่วนมากรูปก็จะลงไว้ตรงนั้นเผื่อแฟนคลับ FC อยากเห็นอยากดูรูปภาพต่างๆเยอะๆนะคะแต่ถ้าเป็นคลิปจริงๆก็จะลงแต่ฝั่งทางนี้นะคะแต่ก็อาจจะช้าหน่อยช่วงนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่นะคะ ช้าบ้างอะไรบ้างนะครับวนเวียนเปลี่ยนไปทั้งเตรียมตัวทำงานทำการแล้วค่ะหลังจากไปใช้เงินเยอะแยะนะคะก็ว่ากันไป เกิดเหตุการณ์ช่วงท่องเที่ยวด้วยนะคะจะพูดให้ฟังเราก็ยิ่งกลัวนะกลัวแฟนเป็นลมหรือว่ากลัวแฟนสะดุดล้มตรงนู้นตรงนี้ โชคดีว่าวันนั้นนะคะไม่ใช่พ่อใหญ่นะคะแต่กลุ่มเดียวกันนี่แหละค่ะมี ในกลุ่ม โตโต้เองก็จะถือว่าอายุน้อยกว่าเพื่อนนะคะส่วนมากคนที่ไปเที่ยวพวกนี้ก็เป็นคนเกษียณอายุเกษียณงานการเรียบร้อยแล้วนะคะ60กว่า70ไปยังมีคนหนึ่งที่แก่ที่สุดในกลุ่มทัวร์ของโตโต้ก็อายุ81ปีนะคะ แกก็พูดให้ฟังหลากหลายอย่างนะคะวันนั้นเกิดเหตุการณ์หน้าโบสถ์นะคะวันนั้นก็เป็นโบสถ์ใหญ่ใจกลางเมืองใหญ่ ผู้คนก็จะเง้อจะแงมองแต่หน้าโบสถ์เขาทำสวยมากเป็นสถาปัตยกรรมแบบเก่าแก่ดั้งเดิมนะคะพอเดินมาปกติพ่อใหญ่ก็จะเดินใกล้โตโต้ตลอดนะคะแต่ทีนี้รอบนี้แกเดินห่างแกเดิน เยื้องๆไปกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับมีโตโต้แล้วก็อีกกลุ่มทัวร์กลุ่มอื่นเดินสวนมาพอดีนะคะคนก็เยอะช่วงนั้นแต่มันเป็น ที่เดินมาก็มันต่างระดับแค่ขั้นหนึ่งเหมือนลงไปขั้นบันไดหนึ่งมีคนหนึ่งเดินเฉียดโตโต้มาแล้วล้มตูบลงแรงมากนะคะแต่ผู้ชายนะคะแต่โชคดีว่าเขาไม่ได้แก่มากอายุ50กว่า อีกกลุ่มทัวร์หนึ่งนะคะเดินสวนกันมา เขาไม่ได้มองนะคะเพราะมันเป็นทางต่างระดับแค่บันไดขั้นเดียวทีนี้ไม่ได้มองล้มตูบลงไปเราภาวนาอย่างเดียวว่าอย่าให้เป็นพ่อใหญ่นะอย่าเป็นพ่อใหญ่นะพอมองไปโอ้โชคดีว่าไม่ใช่แฟนเราถ้าเป็นพ่อใหญ่ก็คงจะสิ้นสุดการท่องเที่ยวไปเลยนะครับเพราะล้มแรงมากนะคะตอนวันแรกก็อาจจะไม่เป็นไรนะคะวันต่อไปที่เราจะตื่นขึ้นมานะสิสังขารกระดูกกระเดี่ยวเพราะว่าโตโต้เคยเห็นแล้วตอนที่เดินอยู่โคราชนะคะทางฟุตบาทของโคราชก็แต่ละที่หลากหลายที่มากนะคะเป็นทางกระปุกกระปับ พื้นไม่สม่ำเสมอทั้งก้อนหินทั้งอะไร เรียงไม่นี่นะคะตัวหนอนตัวอะไรนะคะพ่อใหญ่ก็สะดุดล้มครั้งหนึ่งหัวเข่าก็แตกไปหน่อยหนึ่งนะคะได้เข้าคลินิกล้างผงล้างแผลเลยทีเดียวเพราะว่า แฟนของเราก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานนะคะต้องคอยระวังหลากหลายเรื่องราวกระเป๋าเดินทางของโตโต้เองก็มีสารพัดทั้งขนมนมเนยผลไม้น้ำดื่มอะไรทุกอย่างเต็มกระเป๋านะคะเราก็ระวังแฟนเรานี่แหละค่ะแฟนมีโรคประจำตัวไปเที่ยวมันก็ไม่ได้หัวเราะเต็มที่เท่าไหร่นะคะต้องคอยระมัดระวังเขาด้วยร้อนไหมหิวน้ำไหมเอาอะไรไหมนู่นนี่นั่นไหมความดันขึ้นอะไรแต่โชคดีว่าแกก็ใช้ระบบเซ็นเซอร์ตรวจเองอะไรเองนะคะ ก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีโชคดีไม่ว่าไม่ใช่แฟนเราถ้าเป็นแฟนเราล้มวันนั้นแล้วก็คงจะหมดสนุกไปเลยเพราะว่าก่อนจะกลับวันสองวันพอดีนะคะล้มก็ต่อหน้าโตโต้ก็ร้องสนั่นหวั่นไหวคนก็ดูกันดึงเอากันกลุ่มทัวร์กลุ่มอะไรนะคะ ก็ถือว่าการไปเที่ยวเราต้องมองหน้ามองหลังตลอดเวลาตรงไหนที่คนแน่นๆเขาก็ให้ระวังกระเป๋านะคะเพราะว่าฉกชิงวิ่งราวคนต่างด้าวคนอะไรก็มาอาศัยสมัยนี้เศรษฐกิจก็ยังว่าแหละค่ะคนที่จ้องฉวยโอกาสเวลาคนเผลอคนอะไรโตโต้ก็จะมองตลอดนะคะกระเป๋าเงินกระเป๋าอะไรตัวเองส่วนมากก็จะใส่ตามตัวตามอะไรถ้าเป็นเสื้อมีกระเป๋าด้านในก็จะใส่ไว้ด้านในอะไรอย่างนี้เราก็ระวังของเราไปจะเป็นประเทศไหนก็ช่างจะแถบเอเชียหรือว่าเมืองไทยหรือว่าเมืองไหนก็ช่างนะคะย่านที่นักท่องเที่ยวเยอะเราก็ต้องระวังเอาเองจะบอกว่าประเทศนู้นขโมยเยอะขโจรเยอะมันไม่ได้หรอกค่ะมันอยู่ที่จังหวะของเราถ้าเราพลาดขึ้นมา เราก็เสียไปอะไรไปกว่าจะติดตามได้ยิ่งไปต่างประเทศด้วยต้องไปแจ้งความไปอะไรอุ้ยมันยากที่จะได้คืนนะคะนี่แหละค่ะฤดูการท่องเที่ยวมาแล้วอีกหน่อยก็ยิ่งจะเป็นฤดูร้อนแถบยุโรปหมด ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะใครไปเที่ยวทางไหนก็ดูเอาเองนะคะดูแลทรัพย์สินเงินทองของมีค่าของตัวเองให้ดีนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังก่อนนะคะเดี๋ยวก็ติดตามคลิปสวยๆนะคะเดี๋ยวจะตัดต่อทยอยลงให้ทุกคนได้ดูกันอย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย